สวัสดีครับคุณคุณชมครับ
ค่ะดรคะอ่าสถานการณ์เงินเฟ้อของประเทศในแถบอาเซียนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โดยส่วนรวมนะครับก็จะ
ค่ะ
มีอัตราที่ต่ำลงกว่าที่เคยคาดการณ์เอาไว้นะครับ จะแจ้งเป็นกลุ่มๆดังนี้นะครับก็คือ ถ้าในกลุ่มประเทศสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับ อัตราที่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เคย ไอ เอ็ม เอฟ เคย พยากรณ์เอาไว้เนี่ยนะครับก็จะพบว่า
ค่ะ
มีอัตราที่ลดต่ำลงนะครับอย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับจากที่เคย predict ไว้ว่าจะมี อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ ในค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนประเทศสิงคโปร์เนี่ยจากที่เคยพยากรณ์ไว้ว่าจะได้ประมาณ จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นติดลบ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศไทยก็จากที่เคยบอกว่าจะเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็จะกลายเป็นติดลบเช่นกันนะครับเป็นหนึ่ง ลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กว่าๆนะครับส่วนประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับจากที่ เคยจะ คาดการณ์ไว้ว่าจะเป็นประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ก็เหลือแค่ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ในประเทศมาเลเซียนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็มีการลดลงเหมือนกันแต่ก็จะลดลงอย่างไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับจากที่เคยพยากรณ์ไว้ว่า สองจุด ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประเทศที่
ค่ะ
ต่างจากคนอื่นนะครับก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ
ที่ ไอ เอ็ม เอฟ เคยคาดการณ์ไว้ว่าในปีนี้จะได้จะได้มีเงินเฟ้ออยู่ประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้พูดถึง headline inflation นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าถ้าเรามองลึกไปถึงที่ตัว core inflation เนี่ยก็จะพบว่า ก็โดยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นตัวเลขติดลบนะครับอย่างในกรณีของประเทศไทยประเทศสิงคโปร์ที่ตัว headline inflation เนี่ย ติดลบเนี่ยนะครับถ้าดูถ้าดูดูไปที่ core inflation เนี่ย ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับที่ประเทศไทยนี้บวกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆส่วนประเทศสิงคโปร์เนี่ยบวกอยู่ที่
ค่ะ
จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ถ้า เราพูดกันถึงในแง่ของมีปัญหาเงินฝืดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องขอเรียนว่า เงินฝืดเนี่ยนะครับ การระดับราคาที่ลดลงต่อเนื่องหรือที่เราเรียกว่าเงินฝืดเนี่ยที่เรา
ค่ะ
ที่ทางนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่กลัวกันเนี่ยเราจะกลัวกันในแง่ของว่า อัตราที่ลดลงเนี่ยถ้าเกิดจากการที่อุปสงค์ภายในของประเทศเนี่ยลดลงเนี่ยทำให้การผลิตแล้วก็ราคาลดลงเนี่ยมันจะเป็นผลเสียต่อเศรษฐกิจนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามองในรายละเอียดแล้วเนี่ยถึงตัวเลข
ค่ะ
headline inflation เราจะติดลบก็ตามนะครับแต่ว่า ในตัว core inflation ของประเทศอย่างประเทศเราและประเทศสิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นบวกอยู่ความแตกต่างระหว่าง headline กับ core inflation ก็คือเราตัดเรื่องของพลังงานแล้วก็
อืม
เรื่องของ sector อาหารออกไปนะครับซึ่ง
ค่ะ
จะเห็นได้ว่า แสดงว่า อัตรา เงินเฟ้อที่ลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นผลหลักๆมาจากผลกระทบภายนอกจากราคาพลังงานที่เปลี่ยนเทรนด์ลดลงอย่างมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับประเทศที่ใช้พลังงานบริโภคพลังงานอย่างเราสิงคโปร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีผลเสียเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าจะเป็นผลดีด้วยซ้ำไปเหมือนเราใช้ของถูกครับ
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการผลิตเรา จี ดี พี เรา เทรนด์ยังคงดีอยู่นะครับแล้วก็ ตัว core inflation ของเราเนี่ยยังคงมี inflation อ่อนๆเนี่ย ก็น่าจะนับเป็นเรื่องที่ดีน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในส่วนประเทศของอินโดนีเซียที่ แตกต่างกับชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับก็อาจจะเนื่องมาจากเป็นประเทศที่พึ่ง หนึ่งเลยก็คือเป็นประเทศที่พึ่งการ ส่งออกน้ำมันเป็นหลักนะครับแต่ที่สำคัญจริงๆแล้วเขาคือประเทศนี้เขาเป็นประเทศที่ ช่วยเหลือราคาพลังงานมาค่อนข้างมากนะครับ เริ่มเพิ่งจะมาเริ่มปล่อยลอยตัวเมื่อไม่นานมานี้เองซึ่งเป็นประจวบเหมาะกับราคา น้ำมันโลกตกตกต่ำพอดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุน ทางน้ำมันในประเทศเขาเนี่ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตกลงทำให้ไม่สะท้อนลงมาในตัวเลข inflation ของเขาเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
คือข้อซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะอัตราเงินเฟ้อในหลายประเทศของอาเซียนก็มีการปรับตัวลดลงเป็นในทิศทางเดียวกันกับของประเทศไทยแต่ถ้าดูในตัวเลขของ core inflation แล้วก็ยังถือว่าไม่น่าเป็นห่วงมากนัก นอกจากปัจจัยในเรื่องของราคาพลังงานที่มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วมีปัจจัยอื่นๆไหมคะที่เข้ามากดดันเงินเฟ้อคะ
เออเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ผมผมไม่เห็นอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญสำคัญเกินไปกว่าตัวพลังงานนะครับ
ค่ะ
เอ่อแต่สิ่งที่มีข้อสังเกตนิดหน่อยนะครับตรงอย่างเช่นประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับเอ่อ เขาเขามีเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าที่ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการไว้ก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าเราไปมองในรายละเอียดเลยว่าเป็นเทรนด์ของเงินเฟ้อของเขาเนี่ยที่ผ่านมาเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแทนที่ประเทศอื่นเนี่ยเทรนด์จะตกลงเรื่อยๆนะครับเอ่อในตรงนี้เนี่ยแสดงว่าเขาจะต้องมี
ค่ะ
ปัจจัย ช็อคภายในอะไรบางอย่างที่ทำให้ นอกจากเหนือจากพลังงานนะครับที่ทำให้ราคา inflation เนี่ยแทนที่จะมีเทรนด์ที่ลดลงตามราคาน้ำมันโลกเนี่ยกลับมี เทรนด์ที่สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งณจุดนี้ผมยังผมยังไม่ไม่มั่นใจว่ามันเป็นอะไรแต่น่าจะเป็นปัจจัยภายในนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็มันประจวบเหมาะกับตอนที่ เงินหยวนลดค่าแล้วก็เงิน มาเลเซียริงกิตมาเลเซียเนี่ยอ่อนลงอย่างมากนะครับอ่อนลงอย่างมากเกินกว่าคนประเทศเพื่อนบ้านเราไปเยอะมากนะครับซึ่งไอตัวเงินเฟ้อที่สะท้อนขึ้นมาเนี่ยก็สอดคล้องกับ
ค่ะ
อัตราแลกเปลี่ยนที่ ที่อ่อนตัวอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งปัจจัยเหตุผลที่กำหนดเนี่ยณตอนนี้ผมยังไม่ขอสรุปแล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็น เดาเกินไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักไม่นานทางนักเศรษฐศาสตร์คงจะสามารถ
ค่ะ
บอกรายละเอียดได้มากกว่านี้ครับ
ค่ะดรคะแล้วขนาดนี้เองนะคะถือว่าเงินเฟ้อยังเป็นเครื่องชี้วัดทางเศรษฐกิจที่ดีหรือไม่คะหรือว่าเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการตัดสินใจในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจเท่านั้นคะ
เอ่อ ถ้าทำความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ
ค่ะ
เอ่อเงินเฟ้อเนี่ย สำหรับผมเนี่ย มากคือไม่ดีน้อยเนี่ยโดยปกติของผมแปลว่าดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะ
เงินฝืดเนี่ยที่เขากลัวๆกันเนี่ยเขากลัวแค่ว่า มันจะสะท้อนมันจะอาจจะอาจจะแปลความหมายว่า อุปสงค์ภายในประเทศเนี่ยต่ำ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเรามีตัวเลขของ จี ดี พี ดูเนี่ยเราเราก็สามารถดูการผลิตหรือรายได้ได้โดยตรงเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมดูตัวเลข ตัว real จี ดี พี ในตอนนี้นะครับของทุกประเทศเนี่ย มีเทรนด์ที่ ยังคงเกาะเกาะเทรนขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ไม่มีอันไหนที่รู้สึกว่าตกลงฮวบฮาบหรืออย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ย มีไว้สำหรับ ดูในลักษณะของว่ามันมากเกินไปหรือเปล่าส่วนเรื่องน้อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นแค่เป็นแค่การดูภาพรวมแล้วก็ สิ่งที่ต้องดูเป็นหลักก็คือในในว่าจะเป็นเข้าภาวะเงินเฟ้อหรือเปล่าเนี่ย ควรจะไปดูที่ตัว real จี ดี พี มากกว่าครับ
ได้ค่ะ ดรอรรถกิจค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาพูดคุยกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณกมลชนกครับ
ค่ะ ซึ่งสถานการณ์เงินเฟ้อของ